แต่งตัวตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย ชุดเนี้ยเนี่ย บิน5 ทุ่มนะคะ เตรียมตัว5 โมงเลยเหรอคะ
กลัวไฟไหม้ค่ะ
รู้คำว่าเหรอคำว่าไฟไหม้รู้เหรอคะแปลว่าอะไร
แปลว่าเวลานัดไม่ทันก็ไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้เก่งจังเลยอ่ะขึ้นรถค่ะขึ้นรถค่ะ อ้าวสงสัยได้นอนอยู่บ้านคนเดียวคนนี้ น่าเสียแล้ว ของมา ไม่ได้ไปอ่ะ ของอาม่าทางเกาหลีเขาออกใบให้เข้าได้แล้ว แต่ว่ามันไม่ขึ้นในระบบไทย เขาต้องไปเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าทำไม เพราะว่าอาม่านะคะ มาจากเมืองจีน ไม่มีวันเดือนปีเกิด ในพาสปอร์ตแล้วก็ในบัตรประชาชนนะคะ ของอาม่าก็จะเป็น 000000 หมดเลย ในระบบพาสปอร์ตเนี่ย มันเป็น 00 เขากรอกตามระบบพาสปอร์ตอาม่าก็เลยเป็น 000000 แล้วเขาก็เลยงงว่าฮะคนอะไรไม่มีวันเดือนปีเกิด ก็เลยนั่นน่ะไปเช็คกันยาวเลยเพราะว่ามันแปลกแปลกนะ แต่ว่าอาม่ามาจากเมืองจีนค่ะทุกคนต้องเข้าใจค่ะยืนถ่ายรูปค่ะ อ่ะช่วยเขาดึงด้วยค่ะ ช่วยเขาดึง ดึงเออเออ โบกมือหน่อยค่ะ ทางนู้นโบกหน่อยค่ะ อาม่า มาโบกมือโบกมือหน่อยค่ะ กำลังมุ่งหน้าไปเกาหลี เดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะมีความสนุกอะไรขนาดไหน ว้าวว้าวว้าวเดินสองขากระเป๋าหนักอึ้งจำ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 ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
โอเคค่ะ
ไหวค่ะสบาย
สบายสบาย
อากาศกำลังดี
ยังไม่ออกไปของจริงค่ะ นี่ห้องแอร์ค่ะ ความวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น อันนี้นะ คนอื่นออกจากตม.มาใช้เวลาไม่เกิน 20 นาที เดินถึงบัสละ ตอนนี้ดิฉันนะคะ ไม่ถึงบัสสักที
ชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
รอคนนั้นทีคนนี้ คนนี้ อ่ะไปไป อันนี้นะคะ เปิดตัวหลานเอิญค่ะ โอ้โหทริปนี้ไม่ได้มากับเพื่อนแต่โอ้โหทริปนี้มากับใคร ครอบครัว เรากำลังไปฮงอิกนะคะทุกคน มาถึงอยากกินอะไรก่อน
หมูย่างหมูย่าง
หมูย่างหมูย่างเลยเหรอ ถึงที่พักแล้วนะคะ เราพักกันที่รูด้าเฮาส์ค่ะ พักกันได้หมดจำนวนกี่คนคะ
20เองค่ะ
Actually 16 แต่ว่าเราขอ add เพิ่มนับหัวไป เย้ ไป home tour ว้าว อันนี้คือ toilet ตันแนนแนนออกเป็นห้องน้ำจริงๆ ห้องนอนหนึ่ง มีห้องนอนหนึ่ง ห้องนอนหนึ่งนอนมีโอ้ยมีสองเตียงใหญ่ อันนี้ห้องนอนเด็กเอิร์ธนอน <laughs> นี่แล้วก็มีตรงนี้อีกนะคะ เป็นห้องครัว มินิห้องครัว ตรงนี้แล้วก็อุ้ยมีที่ซักผ้าด้วยค่ะ แล้วก็มีข้างบน อุ้ยบันไดน่ารักอ่ะ เป็นบันไดวน น่ารักจัง อ๋อเป็นเตียงสองชั้น แล้วตรงนี้เป็นห้องเมามอย หอยสัง แล้วก็ตรงนี้ มีอีกห้องอุ้ยห้องนี้ก็ใหญ่ เยหยกฉันเพิ่งรู้ว่าแกมีความสามารถพิเศษในการพูดเกาหลี ฉันบอกว่าแบบเอากาแฟเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนนางก็งงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะพอฉันสั่งแบบผัดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเจ๊หยกก็เลยพูดออกไปว่า
ไอซ์อเมริกาโน่ถ้าอย่างแบบสองแก้วก็ two จัน จันแปลว่าแก้วแล้วคำว่า 주세요 ก็แบบนะคะแบบ feel ได้โปรดแบบเวลาสั่งอาหารอ่ะแล้วก็อีกอันหนึงเป็นแบบอเมริกาโน่ร้อนใช่ปะ
อีกหนึ่งละลอก
ก็อีกอันหนึงคำว่าแหละอะของภาษาเกาหลีก็คือ하고แล้วก็하고อเมริกาโน่ hot เงี้ย한 잔 주세요
เอ้ยเห็นว่าแกดูเป็นคนเกาหลีมากเลยอ่ะแต่ร้านนี้น่ารักนะคะเป็นคาเฟ่วันนี้นะคะตอนที่เราอยู่กันตรงนี้อากาศเพียงแค่8องศาคือเลขตัวเดียวเนาะก็คือถามว่าเย็นไหมคือตอนนี้ตัวอุ่นขาอุ่นเท้าอุ่นแต่มือค่ะมือกำลังจะแข็งแล้วทำไมความคนไทยเย็นๆอีกไอซ์เมกาโนอีก
อ่ะ
เอาล่ะค่ะคนหลังจากที่ home tour ไปแล้วเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะแล้วกำลังจะออกไปเที่ยวกันข้างนอกวันนี้อยู่ที่เกาหลีเนี่ยอากาศเนี่ยนะคะเลขตัวเดียวนะคะคุณพี่ขาคือนั่งหนาวสั่นสุดๆเลยแต่ว่าทำไมขออวดผิวนิดนึงผิวผมเล็บคือสวยมากด้วยตัวนี้เลยนะคะ
VistraMarineCollagen Tripeptide 1300 and Coenzyme Q10 Plus
เป็นคอลลาเจนนะคะที่ช่วยทำให้ผิวของเราฉ่ำชะลอริ้วรอยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนั่นเองค่ะตัวนี้เขาเป็นคอลลาเจนที่ดูดซึมไวมากเลยทำให้ผิวของเราอ่อนเยาว์อีกด้วยตัวนี้นะเลิศกว่าปกติทำไมรู้ไหมเพราะว่าตัวคอลลาเจนนำเข้าจากฝรั่งเศสจ้ามีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ 1,300 มิลลิกรัมต่อเม็ดตัวนี้คือโมเลกุลเขาเล็กมากแล้วก็คือดูดซึมได้มากกว่า 3 เท่าเมื่อเทียบกับคอลลาเจนเปปไทด์นะคือตัวนี้เขาเป็นคอลลาเจนจากปลาน้ำลึกตัวนี้จะคงความบริสุทธิ์แล้วก็ปลอดภัยและเขายังมีไกลซีนนะที่เป็นกรดอะมิโนหลักด้วยตัวนี้เขาจะช่วยซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ผิวและยังมีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนอกจากเขามาต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราแล้วเพื่อชะลอไม่ให้แก่ไวไม่ให้ผิวเหี่ยวนู่นนี่นั่นโน่นนะเขาจะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้อีกด้วยนะจ๊ะเอาจริงตัวเนี่ยใกล้เลข3แล้วหลายคนก็จะทักว่าแบบไม่เชื่อไม่จริงเนี่ยคือแนนดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกดูแลตัวเองตลอดมาเรื่อยๆนะแล้วถ้าเกิดใครอยากแบบดูแลตัวเองนะคะก็ต้องจัดด่วนเลยคือตัวเนี้ยเป็นแบบจุดเล็กๆที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็อยู่ยาวนานนะคือท้าแดดท้าลมท้าฝนได้หมดเลยริ้วรอยต่างๆผิวชุ่มชื้นคือมันแบบจากภายในสู่ภายนอกจริงๆอะคือแนนอะทานวิสต้ามาสักพักแล้วคือทานมาตลอดแล้วก็หลากหลายตัวของวิสต้าด้วยไม่ว่าจะเรื่องภูมิคุ้มกันต่างๆหรือเรื่องของผิวเรื่องของแบบสายตาคือแบบจัดมาหมดเลยคือแบบวิสต้าเนี่ยคือไว้ใจได้เลยนะคะหน้าเป๊ะผิวปังความมั่นใจมาเต็มมากรู้สึกผิวปังขึ้นจ้ารู้สึกริ้วรอยตื้นขึ้น VistraMarineCollagen ขวดนี้จบไม่เปลี่ยนใจนี่ค่ะโชว์ผิวหน้าสดกันไปได้เลยนะคะวันนี้จะออกไปเที่ยวแล้วแต่อยากจะบอกว่า เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าอยากจะมั่นหน้าใส่เกาะอกอะไรไม่ไหวอะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะแต่เรายังยืนยันว่าจะหน้าสดเพราะว่าผิวสวยอยากโชว์เวอร์ วัยรุ่นฮงแด ว้าวว้าวเดินโอ้ไม่พักเลยไม่พักเลยเดิน กลัวไม่ได้มาเที่ยวอีกเนี่ยทำตัวแข็งแรงเลยเดินไหวไหมคะ สบายมากค่ะ
In store for us.
ชอบสไตล์เกาหลีป่ะ ไม่ ไงถึงเกาหลีต้องกินแบบคนเกาหลีอ้าปาก
อ้ำก็ไปเลย
กินแบบคนเกาหลี
No, it's the time of the year when something's
เอาละจ้าตอนนี้นะคะ เราก็พามาม่ากับอาม่ามาก็ซื้อตั๋วมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะนั่ง cable car นะคะ คือกระเช้าเพื่อข้ามไปถึงตัวโซลทาวเวอร์นะคะ โอ้ยมันกระเช้าปลอดภัย ยังไม่ทันเห็นเลยว่ามันเป็นยังไง กลัวก่อนแล้ว ตอนนี้รู้สึกไงคะ
เดี๋ยวนั่งดูก่อน
ดูก่อนนะคะอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
In store for us. We're falling in love.
ค่ะโซลทาวเวอร์อยู่นี่ แล้วรู้ไหมเขาทำไมเขาถึงมาคล้องกุญแจกันที่นี่
ไม่รู้อ่ะ
เขาก็คือเชื่อกันว่าเราจะมาผูกความรักกันไว้ตรงนี้เป็นจุดอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค ของกันแต่ว่าของเราความรักของเรา ความรักของเราไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจ แต่เราก็คล้องกัน สวยไหมคะบนนี้
สวย
โอเค ชอบไหม
ชอบ
เดินขึ้นมาเมื่อกี้ไหวไหม
ไม่เคยมาเห็นนะเห็นแต่ทีวี
เห็นแต่ในทีวี
ใช่ เห็นแต่ในหนัง
แล้วเป็นไง
ชอบอ่ะ ได้มาถึงที่แล้ว
Best part of the year, something in store for us. We're falling in love.
อ่ะนี่แล้วเขามีความเชื่อว่าเกิดมาคล้องเนี่ยแล้วก็ต้องโยนกุญแจทิ้งไปเลยนะ แล้วก็จะความรักได้อยู่กันนาน แต่จากประสบการณ์คล้องมาละสองคน
เป็นไงบ้าง
ก็ไม่เห็นอยู่นะ ก็อะไรกุญแจก็เราไม่อยู่นะ หรือว่าเราต้องเอาอะไรไหมสมอเรือ
อ๋อ
คล้องหัวมันไว้ มันจะได้อยู่ อุ้ยแกแต่อยากจะบอกว่ารอบนี้คืออากาศอะแค่แรกตัวเดียวนะคะทุกคนค่ะคือแบบว่าเย็นสะใจมากเลยอะตอนนี้ก็คือใส่เสื้อต้องใส่ตัวหนาสุดเลยนะ แต่ผิวดูดิ นี่หน้าสดนะ ผิวสดนะ อะไรสดนะจ๊ะเราก็คือก่อนมาก็คือ boost วิตามินขั้นหนักมากๆ เพราะว่าเรื่องของผิวเรื่องของสุขภาพด้วยหลาย ๆ อย่างนะคะ VistraMarineCollagen จ้า วิผิวสวยมาก นี่คือหน้าสดนะสาบานให้ตายเลย แกผิวดีเกินแล้วแม่ขายออกที่เกาหลีเกิดขึ้นแล้วค่ะ คนขับอยู่ดีนั่ง ๆ อยู่สะกิดบอกว่าหม่าม้าสวย เอาไงขายออกแล้วนะ ยิปปอ อุ้ย เอาละขายออกที่เกาหลีมีจริงจ้า เการักเกาหลี นี่พามาช้อปปิ้งนะคะ ก็คือว่า Express Bus นะคะ พอครั้งที่แล้วน้องแนนมาช็อปได้เยอะเลย กิฟกิฟกิฟแต่ถ้ากิฟซื้อที่เนี่ยได้ feel ได้บรรยากาศได้อารมณ์นะ ซื้อสำเพ็งคืออะไร20นะ แต่มันไม่ได้ feel ไงโอ้ยแต่อันนั้นน่ารักนะเนี่ยอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก
ให้เฮียนัทนะ
ถ้าเราชอบเราก็ซื้อโยก อันนี้คือตอนนี้เราอยู่กันในไดโซะนะ ของน่ารักมากดูดิ ของน่ารักมาก ไป X กับดิสนีย์ Princess นี่ดู ของน่ารักมากกรรไกรตัดเล็บก็ยังน่ารัก อุ้ยอันนี้น่ารักมาก <laughs> น่ารักมาก นี่ดิสนีย์นี่อาม่า มิกกี้อยู่นี่อาม่าชอบมิกกี้มาก แน่ มิกกี้มินนี่ค่ะ กระทะตะหลิวน่ารักมากไปเขาให้มาถึงเกาหลีก็ต้องมากินนี่นะคะ feel เต็นท์ feel อะไร เอออ้าววันหยิบได้เลยหยิบได้เลย
Walking around.
อร่อยไหมคะ อันนี้อร่อยเหรอคะของทอดไหนลองกินต๊อกบกกีหน่อยอ่ะ ไหนหยกปลามาไปงับ
มาชิซอโยอาม่าพูดหน่อย
มาซิไซยอง อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
เนาะ
เสน่ห์ของการกินต๊อกโบกีคือ ยืนกินข้างทาง
เหรอ
อืม
อะไรไม่
เอาละค่ะ วันนี้เดินมาทั้งวันเหนื่อยไหมมาก
ไม่เมื่อยหน่อยไม่เมื่อย
เดี๋ยวให้ยารักษาโรค
ยาวิเศษอะมาทำให้ร่างกายหายหนาว
ยาวิเศษ ยาวิเศษรักษาโรคไม่
กินแล้วมันจะร่างกาย
เวียงเวียงเวียง
แล้วก็
อบอุ่น
กระแทกกระแทกตูดกระแทกตูดโต๊ะโต๊ะแล้วไงต่อ
เปิดเลยดีกว่า
โอเค
อย่าทำให้มันยาก
เราเป็นผู้น้อยเราลินให้ผู้ใหญ่ใช่ปะแล้วผู้ใหญ่กินเวลาเรากินเราต้องแบบเอา
ใช่
ได้ผู้ใหญ่ก็
มือ ต้องหลบ
ลินให้
สองข้าง
ทีเดียวนะ หมดแก้ว
อร่อยอ่ะ
ปัญญาได้ยาละ
เอาแล้วเอามาแบบ
เอาอีกไหมมา
ขอทั้งขวดเลย
โอ้โห
ติดใจไงล่ะ
I'm walking around feeling free.
อาม่ามาเที่ยวรอบนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอ้โห แล้วมีอะไรอยากได้อีกไหมคะ
แต่สนุกยังไงอยากได้หลาน
ฮะไปวนมาเรื่องหลานได้ยังไง
ชอบ
ชอบ
อยากมีเด็กเล็กๆอยู่ในบ้านอ่ะ
ฮะ
บอกว่าแนนเมื่อไหร่จะแต่งสักที
กุมารได้นะกุมารเผื่อจะเป็นไปได้ เอาไหม
ใช่ ไม่เอา
เอาไหม ดูหน้าดูหน้าจริงจังนะ
เอาน้องเล็กๆมาไว้ที่บ้าน
อ่าอาม่าอยากได้ผู้หญิงผู้ชายอะ
ทั้งคู่อ่ะได้หมดผู้หญิงก็น่ารัก
ได้หมด ขอแฝดเลย ขอแฝดเลยดีกว่า
เหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ
แฝดหญิงแฝดชายเลยใช่ไหม
ใช่แฝดหญิงแฝดชาย
ขั้นแรกนะ ก่อนจะไปถึง step นั้น หาก่อน
ยังไง
หาให้มันมีก่อนเนาะคนทำให้มันได้ก่อน
โอเค จบละ
ยาก เอาหมูอีกสักชิ้นน่าจะง่ายกว่า ต่อเนื่องติดๆค่ะไอติมชูโรค่ะดวงพัฒนามาอิ่มหมอง่วงนอนแล้วนี่ตาจะปิดแล้วใช่ไหม <laughs> ชอบไหมคะ
กรอบนะ
กรอบแล้วก็หวานใช่ไหม ชอบไหมคะ
อร่อยอร่อยนะ
อร่อยอ่ะอร่อยก็กินค่ะ 안녕하세요พี่นัทมาแล้วนะคะน้องวิมาแล้วน้องก้าวมาแล้วแล้วมีตัวละครลับ ตัวละครลับมาจากยุค 80 จ้ะอีโก้บังกันซีนไม่ไหว
อะไร
นี่กะลีทู
เขานัดกันแล้วว่าไปไหนนะ นัดกันมาไปไหน
ไปกินโซจู กับมาม่า
เมื่อวานอาม่ากินหมดขวดแกบอกว่าเจอได้หมดแก้วหมดขวดเท่านั้นถ้าจะมาจิบสองจิบไม่กินใช่ไหมถ้ามาจิบสองจิบไม่เอาอย่าเรียกอัวใช่
แล้วหล่อนถามเขาค่ะเมื่อคืนตาเยอะไม่พอค่ะกลางคืนหล่อนรู้ไหมว่าฉันอยู่หน้าห้องกลดังมาก
เช้านี้นะคะเดี๋ยวเรากำลังจะไปหาร้านอาหารแต่ว่าร้านอาหารไหนที่จุคน 20 คนได้
ยากอ่ะอย่ามาเที่ยวกันทางบ้านมันยาก
ถ้ามาต้องมาทัวร์ book มาก่อนอะไรมาก่อนร้านเอิร์ธค่ะ
มันสายไหม
Morning ครับ
Morning ครับ
มันยังไม่ตื่น
วันนี้จะหยกสวยเกินเกาหลีเกินไหนพูดภาษาเกาหลียายหยกพูดภาษาเกาหลีได้นะ
안녕하세요 저는หยก입니다
ไว้แนะนำตัวเท่านั้น
แล้วล่าสุดเมื่อคืนฉันนอนห้องนางใช่ไหม
ทำไม
เรารู้ไหมนั่งโหลดกาเกา Tinder อะไรไว้พร้อมแล้ว
ฮะ
โหลดแล้วโหลดแล้ว
เอาไงเอาไง
เจอเลย
โอเค
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from
เอางี้นะฉันน่ะเป็นบุคคลที่ไปไหนทำอะไรที่ไหนนะเมื่อกี้ยืน3-4 คนไม่มีใครเรียกให้ถ่ายรูปฉันยืนอยู่ของฉันดีๆฉันเพิ่งเดินมาเลยหน้าตาจ้ำแล้มมาเลย
ยืนอยู่นานมากนะไม่เรียก
ฉันถ่ายรูปอยู่ไง
เหลือแกดูเป็นนักท่องเที่ยวเขาเลยไม่อยากคุยกับแกฉันดูเป็นคนพื้นที่ไง
เราเหมือนเกาหลี
안녕하세요 안녕하세요 สาระมีจริงในโอ้โหครั้งนี้นะคะได้กลับมาใหม่ค่ะเจ๊เก๋ ถ้ามีเจ๊เก๋จะมีสาระเรื่องจริง เรื่องจริง
แต่ฉันอาจจะเป็นเรื่องแต่งเสริมนิดนึง
ไหนเรื่องจริงมีอยู่ว่าอันนี้แค่พระเจ้าอะไรคะ
ไม่ใช่เทพเจ้า
กษัตริย์คือ
จงเหรอ
ถ้าเกิดให้ฉันเล่าก็คือพระเจ้าตาก
ฮะ
ก็ feel นั้น feel บ้านเราพระเจ้าตากที่แบบสร้าง
กูเมือง
feel พ่อขุนรามบ้านเรา
ฮะพ่อขุนราม
ประดิษฐ์ตัวอักษรคันจิ
ฮะ เจอ่ะจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
พระเจ้าเซจุง
เฮ้ย
ฮันกึง
แกสาระมีจริงอ่ะ
คนไม่อยากรู้หรอก จบ
คนเขาอยากรู้ค่ะเขาชอบตอนกูมีสมองเพราะปกติไม่ค่อยมี พระเจ้าเซจงเขาบอกว่าตอนเด็กเด็กๆเนี่ยทำการสอบมหาลัยสอบเข้าใช่ไหมสอบเข้าต่างๆนานาก็จะมาขอพระเจ้าเซจงเพื่อให้มีสติปัญญามีความฉลาดนู่นนี่นั่นโน่น
แต่เขามีชุดให้เปลี่ยนด้วย
เฮ้ยมีชุดให้เปลี่ยนมีเทศกาลตรงลานเนี้ยเขาจะเป็นลาน feel แบบประท้วงเอ่ยอะไรเอ่ยก็จะมาตรงลานนี้เพราะถือว่าจุดศูนย์กลางเหมือน feel แบบราชประสงค์บ้านเฮา
เข้าใจได้เซ็นทรัลเวิลด์
มาแล้วมาแล้ว
กะทิค่ะเป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดของครอบครัวพี่นิสามณีนะคะ
안녕하세요 저는 영입니다
อ่ะคนเกาหลีเป็นคนเกาหลี
เฮ้ย
พูดช้าได้นิดหน่อย
สอนหน่อยสอนหน่อย
안녕하세요
안녕하세요
저는 낫입니다
저는 낫입니다
อ่ะสมาชิกพี่ต่อนะคะอ่ะสมาชิก
안녕하세요 저는 시위제제입니다
안녕하세요. 저는 겐입니다.
โอเค
안녕하세요 저는 넷입니다
안녕하세요. 저는 넷입니다.
안녕 โอมา
เออ 안녕
อาม่า
อ่ะอ่ะแนะนำตัวค่ะ
นี่ห่าวค่ะ
อ่ะเป็นคนจีน
เออเพราะพวกแกเป็นคนเกาหลีหมดแล้วอ่ะฉันเป็นคนจีนละ
อ่ะเป็น taste จีน taste จีน
คนไทยค่ะ
ไม่เป็นใคร
มาสู่ไง
อ่ะแบบมาสู่แนะนำตัวเองคลิปแนะนำตัวเอง
สวัสดีครับ ผัวมาสุครับ
ป๊าป๊านะคะ
น้องกระต่ายค่ะ
เอ้ยอย่าช็อตดิไม่เป็นกระต่ายเป็นอัปปาก้า
สวัสดีครับ
เฮียพลนะคะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊เจี๊ยบนะคะ
สวัสดีค่ะครับลูกพี่ต่อครับ
เอ้ย ว้าวเลย เชิญเชิญหน้าเหมือนพี่ต่อจริงงงเลย
It's true. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide. We're falling.
อาหารมื้อนี้เท่าไหร่คะเจ๊เจ๊
700,000 บาท700,000 วอน700,000 วอนเราเหมือนคนแบบไฮโซอ่ะ
กินข้าวมื้อละ700,000
แสนละ3,000ป่ะ
21,000 21,000เหมือนจะแพงนะ แต่ว่าเรามากัน
20 คน
ก็คือตกคนละ1,000ก็ถือว่าปกติสำหรับการ
ก็คือแสนละ
is ข้าวอ๋อ
1,050 บาท
กะทิเรากินข้าว700,000
แม่เมื่อวานเรากินถูก200,000
เฮ้ย ว้าวว้าวเหรอ กลัวเหรอ
แกฝรั่งฝรั่งขำไม่ไหว
ขำสุดๆ ตลกไฮ
โสดจ้า
โสดจ้า มาสิ
โอเค ไม่สนใจโดนแทงนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาดีดหมาดีดหมาจะกัดมึง ออกมาข้างนอกนะคะ ก็ไม่กลัวแดดค่ะ เพราะว่าผิวสวยแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ชุดไหนนะ ก็ผิวสวยโดดเด่นค่ะ ด้วย VistraMarineCollagen นะคะ ถ้าเกิดช่วง boost ผิวเนี่ยก็แนะนำไปเลยเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะคะ
เข้าเลยไหมไป
ถึงเกาหลี เการักเกาหลี เขาบอกว่าเขาจำพี่นัทได้นะคะ ดูใน Instagram โอ้ยแกดังมาก go inter โอ้โห เพิ่มนะคะคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะวัยไหนอายุเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องดูแล อย่ามามาเป็นต้น ต้องกินบำรุงหน่อยนะคะ บำรุงผิวจากภายในสู่ภายนอกจ้า
ฉันมีคอลลาเจนอยู่แล้ว นี่
อันไหน
นี่ไงแพ้กันอยู่เพื่อนอยู่อาม่าคอลลาเจนเต็มปาก
จะบอกว่าอันนั้นก็ได้คอลลาเจน แต่ว่าอันนี้ได้เลิศกว่าวิสท่านะคะ Marine Collagen จ้า
นี่มากก็อยากกิน
โอเค กินกินกันทั้งปะนี่ โอ้โหหนึ่งกระปุกนี่คือเฉลี่ยครบเวอร์